ยินดีต้อนรับสู่บริษัท iBayNewDesign บริษัทที่มุ่งเน้นในการออกแบบและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตะแกรงเหล็กคุณภาพสูงวันนี้เราขอนำเสนอสินค้าหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมของเรานั่นก็คือตะแกรงเหล็กแบบทั่วไป HDG หรือที่เรียกว่าตะแกรงเหล็กชุบกัลวาไนซ์แบบจุ่มร้อน ตะแกรงเหล็กแบบทั่วไป HDG มีลักษณะพื้นฐานเป็นแผ่นเหล็กที่ถูกออกแบบให้มีช่องเปิดที่เท่ากัน โดยทั่วไปจะประกอบด้วยเส้นเหล็กที่วางขนานและตั้งฉากกันสร้างเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทานกระบวนการชุบกัลวาไนซ์แบบจุ่มร้อนช่วยเพิ่มความทนทานต่อการกัดกร่อนทำให้ตะแกรงมีอายุการใช้งานยาวนานแม้จะใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นหรือมีสารเคมี ตะแกรงเหล็ก HDG เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้งานในหลากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่สาธารณะหรือโครงสร้างอื่น ๆ ที่ต้องการการรองรับน้ำหนักและความทนทานสูงนอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นส่วนประกอบในงานก่อสร้างหรือการตกแต่งได้อีกด้วย เรามีตะแกรงเหล็ก HDG ในขนาดและความหนาที่หลากหลาย เพื่อให้สามารถเลือกใช้ตามความต้องการของโครงการต่างๆ หากคุณสนใจผลิตภัณฑ์หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ที่ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ทีมงานของเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการขอบคุณค่ะ